สวัสดีครับ ผมเชฟพฤกษ์เชฟกระทะเหล็กประเทศไทย วันนี้ผมจะมาทำเมนูที่ผสมผสานระหว่างอาหารญี่ปุ่นและอาหารฝรั่งเศส นั่นก็คือ Omakase bento ครับ เบนโตะส่วนแรกเริ่มจากการผสมซอสทุกอย่างเข้าด้วยกันเป็นน้ำดอง ผมเลือกใช้ซอสคิโคแมน ถ้านึกถึงการปรุงอาหารญี่ปุ่น นึกถึงคิโคแมนเท่านั้นครับ จากนั้นนำแซลมอนสดมาแล่ให้เป็นชิ้นพอดีคำใส่ลงในน้ำดองที่เตรียมไว้ เบนโตะส่วนที่สองนำเนื้อสไลด์บางปรุงด้วยเกลือพริกไทย ทาด้วยซอสนำไป burn ไฟจนได้กลิ่นหอมของเนื้อ เวลาทานเราจะนำเนื้อมาวางบนสาหร่าย โปะด้วยซอสครีมชีส on top ด้วยแซลมอนดอง โรยด้วยหัวหอมและวาซาบิ เท่านี้ความอร่อยก็อยู่ในมือแล้วครับ มาลองชิม Omakase bento ของผมได้ที่งาน Heliconia Food Festival โซน B Main Course ตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ดถึงยี่สิบ สิงหาคมนี้ ณ ลานหน้า Central World มากันเยอะๆนะครับ